สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก แปแอชเชพร้อมเดินหน้าเจรจาคว้าตัวแบร์นาร์โดซิลบามาร่วมทีมในหน้าร้อนนี้ตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้มีรายงานผ่านสื่ออังกฤษว่าแบร์นาร์โดซิลบาผู้เล่นวัย ยี่สิบแปด ปี มีแนวโน้มอยากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงสถานการณ์ช่วงหลังของทีมที่กำลังโดนตั้งข้อหาตรวจสอบเรื่องการทำผิดกฎการเงินทำให้สื่อรีเทนสปอร์ตระบุว่าหลุยส์คัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของปาแอเชรวมไปถึงคิลิยันเอ็มบัปเป้กองหน้าทรงอิทธิพลของสโมสรได้รบเร้าให้เจ้าของทีมอนุมัติเงินเพื่อเดินหน้าคว้าแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสมาครองนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบร์นาร์โดซิลบามีข่าวเชื่อมโยงกับแปแอเชเพราะย้อนกลับไปเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้วแปแอเชมีข่าวสนใจแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างมากรวมไปถึงบาร์เซโลนาอีกทีม แต่ตอนนี้แปแอเชยกระดับความสนใจ ซึ่งทางรีเทนสปอร์ตเผยด้วยว่ามีแนวโน้มที่แบร์นาร์โดซิลบาจะย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมหลังจบซีซั่นนี้สูงมาก ฝั่งแปแอเชพร้อมลงสนามในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้ แต่อาจจะต้องเจอการแข่งขันจากบาร์เซโลนาซึ่งหากทีมดังของสเปนจัดการปัญหาทางเงินของสโมสรได้ลงตัว ก็มีแนวโน้มพร้อมแย่งชิงแบร์นาร์โดอย่างเต็มกำลังเช่นกัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา นิกเดอร์มาร์คทนายความดังด้านกีฬาระบุการตัดสินคดีการละเมิดกฎทางการเงินของแมนซิตี้อาจต้องใช้เวลานานพอตัว โดยยกตัวอย่างว่าขนาดคดีของดาร์บี้กับเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าทำผิดน้อยกว่าเรือใบสีฟ้า ยังกินเวลาในระดับหนึ่งกว่าจะได้ข้อสรุป นิกเดอร์มาร์คทนายความด้านกีฬาชื่อดังแสดงความคิดเห็นว่า คดีด้านการละเมิดกฎการเงินของแมนซิตี้อาจจะต้องใช้เวลานานพอตัวกว่าที่การตัดสินคดีจะเสร็จสิ้น เรือใบสีฟ้ากลายเป็นประเด็นร้อนของโลกฟุตบอล หลังจากพรีเมียร์ลีกอ้างว่าแมนซิตี้ทำผิดกฎด้านการเงินถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้งในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด โดยที่พรีเมียร์ลีกใช้เวลาสอบสวนราวกว่า สี่ ปี กว่าที่จะแถลงการถึงเรื่องนี้ ซึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงแล้วนั้นแมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะเจอบทลงโทษได้หลายแบบ อย่างเช่นการโดนริบแชมป์ถูกตัดแต้มและถูกขับออกจากลีกเป็นต้นเดอร์มาร์คเผยว่าผมเคยทำงานในคดีเกี่ยวกับกฎการควบคุมการเงินของดาร์บี้เคาน์ตี้กับเชฟฟิลด์เวนเดย์มาแล้ว ทั้งสองทีมนั้นเกี่ยวข้องกับสองข้อหาที่ลือกันว่าทำความผิดมาเป็นเวลาราว สอง ปี และหลังจากมีการตั้งข้อกล่าวหาแล้ว มันก็ต้องใช้เวลาราวกว่า หนึ่ง ปีกว่าที่คดีจะจบ ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่แปลกใจเลยถ้าหากกระบวนการในรอบนี้จะกินเวลานานกว่านั้นในระดับหนึ่ง เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าต้องมีการตั้งข้อหาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาภายในเวลา สิบสี่ ปีนับรวมช่วงเวลาที่แมนซิตี้ถูกตั้งข้อสงสัยว่ากระทำผิด ไปจนถึงช่วงเวลาที่พรีเมียร์ลีกใช้ในการสอบสวน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ